เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าฝ่าลงไป
อะไร
เสียมันนอกมันหนาอย่างค้ามาใส่ดากอยู่นี่ โอ้ย
เสียงนกกรงหัวจุกมันริกจุกริกริกริก ได้บอ
สิมาได้อหย่างเอาชุดฉันขึ้นมา
ชุดฉัน
ชุดฉันซื้อมาในไซยูซื้อมาตลาดไทยคอนเทนต์เอฟซีเห็นอยู่ว่าฉันไปเลือกชุดนี้มา
ยามาตู เสียใจชุดฉันค่ะ
โอ้ยเนาะ
อย่ามา โกหกหลอกลวงประชาชนเด้อ
งุดคักว่า
นี่คุณแม่หลังคลอดจ้าคุณใช้คุณดีไปนี่
หุ่นดีแล้ว สีดีก็นี่กับพูดแล้ว เสาไฟฟ้าสีน้อยก็นี่นะ
น้ำหนักลง8 โลด้วยจ้าล่าสุดจ้า
โอ้ย8 โลกอะไรแล้วภาษา2 เดือนหนึ่ง
2 เดือนแล้วครับ
ผู้ลางคนผู้เขาสิมาได้อยู่บอก8 โล2 เดือน
ปกติแล้วเขาเป็นคนที่ขี่ยากทางยากแห้งผู้ใดที่แบบว่าอาทิตย์หนึ่งขี่เทื่อเดียวหรือ2 เทื่อผู้ใดที่เป็นริดสีดวงผู้ใดที่แบบลงพุงพุงย้วยน้ำหนักเยอะไขมันเยอะกินชาบูหมูกระทะหรือว่ากินแอลกอฮอล์ลดยากดื้อยาพี่น้องคะสูตรนี้เป็นสูตรของแพรวพราวนะคะสูตรนี้เป็นสูตรลับของแพรวพราว ลดหุ่นโดยวิธีการล้างลำไส้ดีท็อกล้างลำไส้ปลอดภัยที่สุดไม่ใช่ยาลดความอ้วนแต่อย่างใดแต่ช่วยในระบบขับถ่ายขี่ออกเบิร์ดใส่เบิร์ดพุ่งขี่ออกรวดเดียวไม่ถ่ายกับปิดกับบอยไม่ปวดบิดตัวนี้คือดีท็อกล้างลำไส้ของแพรวๆใครที่กินอยู่รีวิวมาก่อนค่ะใครที่ทำอยู่รีวิวมาก่อนเดี๋ยวจะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้นะคะผู้ใดที่บ่เคยกินนะคะไม่ต้องซื้อชุดใหญ่นะคะแนะนำว่ากล่องเล็ก350 บาทดีท็อกล้างลำไส้แพรวๆริดสีดวงเอาไปกินได้จ้าแนะนำว่า ซื้อแค่กล่องเดียวไปทดลองก่อนกล่องทดลอง350 บาทจ้ะกล่องนี้ใครดูอยู่ส่งให้ฟรีเลย350 บาทส่งฟรีไปเลยแต่สำหรับลูกค้าประจำมาแล้วโปรใหม่ล่าสุดโปรสุดพิเศษสำหรับคนไหนที่กินดีท็อกแพ้วผ้าอยู่กินดีขี้คล่องน้ำหนักลดน้ำหนักลงโดยวิธีธรรมชาติไม่มีผลข้างเคียงเบาหวานความดันกินได้จ้ามีโรคประจำตัวสามารถทานได้กินอาหารเสริมตัวอื่นอยู่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะกินไปเลยค่ะขี้ดีขี้คล่องล้างลำไส้ล้างสารพิษล้างไขมันออกจากลำไส้ทางอุจจาระขี้ออกแบบว่าสุดลำไส้ ดีท็อกล้างลำไส้โปรโมชั่น2กล่องใหญ่แถม1กล่องเล็กและแถมโลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียวฟรีให้ทดลองทันทีจ้าโปรนี้นะคะ1กล่องเล็ก350 1กล่องใหญ่650 2กล่องใหญ่แถม1กล่องเล็กมูลค่า 1,300 บาทส่งฟรีแบบโอนและปลายทางบวก80ใครที่สั่งวันนี้ในคลิปนี้นะคะแถมโลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียวฟรีทันที1หลอดก่อนทานและหลังทานนะคะแนะนำว่าใครที่ได้ไปช่วยชั่งน้ำหนักไว้ด้วย วัดสัดส่วนเอวขาแขนไว้ด้วยนะคะใครที่อยากรู้ว่ามันดีจริงบ่จริงอ่านคอมเมนต์อ่านรีวิวก่อนนะคะใครที่กินอยู่ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อกากงามๆรีวิวให้แน่ดีซีดวงเศร้าบอน้ำหนักลงบอ ระบบขับถ่ายดีบอพิมพ์ให้แน่ค่ะคอมเมนต์ให้แน่ใครอยากได้โปรโมชั่นพิมพ์สนใจใครที่อยากได้ แบบทดลองใครที่ไม่เคยกินแนะนำว่าไม่ต้องเอาโปรโมชั่นนะคะไม่ต้องค่ะเอากล่องเล็กไปทดลองแค่350 บาทวันนี้ใครเห็นคือส่งฟรีไปเลยแต่เซ็ตโปรโมชั่นวันนี้แถม1+1นะจ๊ะใครสนใจพิมพ์สนใจได้เลยค่ะกินดีขี้คล่องดีท็อกของแพรวๆไม่พอใจยินดีคืนเงิน1,000,000%เอาไปกินค่ะพิมพ์สนใจค่ะ